อ่าอ่าอ่า สวยสวยสวย ไปจิไป จะมีว่ากระโปรงเพื่อน
ก็เมื่อกี้ร้องลั่นเลยพี่เอกกระโปรงหลุดพี่เอกกระโปรงหลุด เนินพี่เอกกระโปรงหลุดเนินนี้
วันนี้เราจะมุ่งสู่ ฐานตชดเขาปลาน้อยนะครับตอนนี้เราก็ สุดทาง ทางคอนกรีตเมื่อสักครู่นี่เองนะครับผ่าน ทุ่งมัสยอมาผ่านบ้านเขาเรียกอะไรท่าทุ่งเหรอ นะฮะก็เนี่ยฮะ เข้าพื้นที่ละน่าจะไม่ผิด มาสำรวจเส้นทางขึ้นเขาปลาน้อยกันนะครับ ระหว่างทางนั้นก็จะเป็น ทางดินขรุขระนะครับเป็นทางโคลนบ้าง แล้วเราก็ยังต้อง ข้ามห้วยถึงสิบกว่าห้วยเลยทีเดียวนะครับระหว่างทางก็อาจจะเจอต้นไม้ที่ ล้มขวางทางอยู่ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่หรือว่าจะเป็นกิ่งไผ่ ที่พาดลงมา กั้นระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะครับ โอ้ที่นี่เลี้ยงเป็ดเยอะนะ ลงเลยเหรอ ทางมันเป็นโคลนๆนะครับ มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ มันก็ค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย ตวมเตรียมตวมเตรียม
บอกห้วยฮะ
สิบเว้ย
สิบกว่าห้วยเลยเหรอ
ครับผม
อันนี้เซเว่นสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
จริงๆตรงนี้ลงได้ป่ะ
ตรงนี้
มันลึกป่ะ
มันก็ลงได้แต่ไม่แนะนำให้ลงอะฮะ วนดีกว่าครับ
จะผมจะลงไหมล่ะ
ให้เขาลงกันสมัยก่อน
ใช่ครับก่อนแล้วสมัยเนี้ย
ก็พี่ที่ลงผมก็ไม่ลงเลย
ไม่ลง
อันนี้ร้านร้านสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ยังมีอีกข้างในฮะ
อ๋อยังมีอีกเหรออ๋อไปขายทุกอย่างเลยนะ
มีร้านด้วย
เซเว่นนี่ครับเซเว่น
เมื่อก่อนผมจำได้ผมมาเนี่ยผมจะวิ่งสวนน้ำลงไปเลยไปเลย
โอ้แน่นอนจริง
ใช่
พอตอนนี้น้ำซ้อเพราะทางมันไม่ค่อยดีแล้วครับน้ำซ้อไปหมดเลย
ไปแล้วมาผมก็ลงนี้กัน
แต่เมื่อก่อนนะวิ่งสวนน้ำไปเลยใช่ไหมใช่ไหมผมจำได้เมื่อก่อนสัก
ได้ครับ ก่อนเพราะว่าทางมันจะดีกว่านี่น้ำกินไปเยอะ
หกเจ็ดปีแล้ววิ่งสวนน้ำไปเลยนะวูบไปเลยไกลเหมือนกัน
อืม ฟ้าร้องแล้วเว้ยฟ้าฟ้าเรียกแล้ว
ไม่ตกน้ำยังฝน
ฟ้าเรียกแล้วคำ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 มามา
ฝนก็ หลายอาทิตย์แล้วครับประมาณสักสองอาทิตย์ครับ
คำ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 
ไม่ตกเหรอ ครับ
พี่โบเซเว่นสุดท้ายเอ้ยมันเขาบอกนี่เซเว่นแล้วยังมีอีกนะ
มีเดียว เขาบอกไม่ตกนะฝนน่ะ
ก่อนหน้านี้น้ำท่วมอยู่
ไม่ฟ้าฟ้าร้องก็ไม่ตกเหรอ
โอ้ลีโอ
นี่ไม่ตกมาประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ
เสือดาวก็มี
โอ้โห
อ๋อที่นี่ไม่ตกเลยข้างนอกตกมโหฬารเลยนะ
เออ ไม่น่าเชื่อนะ
เออไม่น่าเชื่อข้างนอกตกมากเลยนะ
ไอ้ที่ดินจะแชร์นี่มันแชร์แชร์อะไรอ่ะ
มันตก
แบบสี่สิบบาทอ๋อก็ไม่แพงนะ
มันตกตกไม่หนักครับตกนิดเดียวเพราะก่อนหน้านี้
ไม่แพง
ไม่แพงนะขายอย่างนี้สี่สิบบาทเป็นผมผมขายห้าสิบ ศึกษาเส้นทางแล้วปรากฏว่าน่าจะต้อง อ้อมไป ไปทางนู้นไม่ได้นะครับอันนี้ดู สมาชิก ของเรา หลายคันนะครับนี่เมื่อกี้ลุยกันมาก็ ไม่เท่าไหร่ ถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆแล้ว แต่ว่าในในนี้ก็เริ่มมืดยุงเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวน่าจะต้องไปต่อ เต็ม ว่า ห้วยครับห้วย ห้วยครับห้วย อันนี้ฮะ ขับไปขับมาดังหอนยังกับหมาเลยโอ้ยโอ้ย ไม่รู้มันหอนอะไร นี่ข้ามมากี่ห้วยแล้วเนี่ย เห็นไหมโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากนะครับ น้ำใสนะเนี่ย ว้าว น้ำใสนั่นเนี่ย น้ำใสนั่นเนี่ย อันนี้มีเซเว่น มีเซเว่นทุกห้วยเลยนะ แน่นอนจริงๆ
ใส่ใส่แกงก่อนไม่ไก่ ไม่ไก่ ไม่มีนะ
กล่องอะไรเนี่ย
สี่สี่ห้า
สี่สิบห้า ค่อยๆแพงขึ้นไปทีละหน่วย
เครื่องละห้าเสีย
ค่อยๆแพงขึ้นไปทีละหน่วย
ต้องสี่สิบบาทเนี่ย
อ่าค่อยๆแพงไปทีละหน่วยมันไกลใช่ไหม
อ่า
ค่าเดินทางไกล
อ่าเดินทางเอามีแมสขายด้วยแน่นอนจริงๆขายครับ เสพธรรมชาตินะครับ แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าฐานตชด เขาปลาน้อยนะครับ อ่าเป็นฐานล่างนะครับนี่นี่ก็พี่ภูนะครับเตรียม
กลางไฟชีต
ขึงต้องรีบกางไฟชีตกันก่อนเพราะว่ามันจะมืดแล้ว นี่นะฮะเราจะโดยกาง ผูกเชือกจากรถคันนี้นะครับไปสู่รถคันนี้นะครับ นี่ผูกยาวๆมาเลยนะครับนี่ เฮ้ยอันนี้ห้องน้ำนี่ว่ะ ห้องน้ำข้างรถนะใช่ไหม
สุดยอดอ่ะมีครบทุกอย่าง
อันนี้อันนี้ห้องน้ำข้างรถ โอเค very good ป่าป่านี้ห้องน้ำใช่ไหม โอ้นี่เจ๋งเจ๋ง
เราผู้ชายในป่าก็ได้
โอ้เจ๋งมากโอ้มีตู้เย็นด้วยป่า แจ๋วมาก เอาละฮะ very good นี่นะฮะ
เอาตรงไหน
หาที่จอดกันให้ดี เราก็จะ ระวังลอยตามน้ำกันไปนะ <laughs> น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูเรื่องแสงสว่างก่อนดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาคุยให้ฟังว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เรามี power box นะครับตัวนี้เข้ามาแน่ สองร้อยสิบแอมป์ สว่างทั้งคืน เดี๋ยวหุงข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวใช้เครื่องไฟฟ้าทั้งหมดเลยโอเค